ขึ้นเนินนี้ต้องสู้นะครับโอเคครับซัดเลยครับ มาเลย โอ้โห โอ้โหบูเลยครับบูเลยครับ บูเลยครับบูเลยครับ โอ้ โอ้ยโอ้โอ้จะเล่นพี่ซะแล้วเนี่ย จะเล่นพี่ซะแล้วเนี่ยโอ้โห ตายเลย ไปเดินทางต่อโอ้โห ลุยครับ นี่ครับ เนี่ยออฟโรดมันต้องอย่างนี้ครับ แหม สุดยอดไหม ใช้ได้เปล่า โอ้มันเลยใช่เปล่า นะครับ เนี่ยข้างหน้าเราก็ยัง มีถนนที่ต้องลุยกันอีกนะครับดูข้างหน้าก่อนนะครับเพื่อนๆ ทางไปน้ำตกตาดไพรวัณนะเพื่อนนะ ครับเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ ประมาณนี้ครับ
ถ่ายพี่เลิศเดียวนะผมถ่ายวิดีโอให้พี่เลิศ
ถอยหลังหน่อยก่อนถอยหลังก่อน
พี่ไปเลยผมถ่ายอยู่
ติดหินก้อนใหญ่
มาได้ไง
โอ้ หินก้อนใหญ่ อุ้มไหวเลย พี่ติดขางขวางล้อพอดีเลยมั้ง
เปิดกระจกให้ เข้าช่อง
โอ้ตอนนี้พี่เลือดออกจาก22 น.แล้ว
ออกแล้วครับ ผมออกแล้วนี่ ไม่ไปร่วมแล้ว ทางธรรมชาติเนี่ยถ่าย1 นาทีตัดออก1 นาทีตัดออก เนี่ยถ่ายเลย เห็นแล้วพี่โจ
ปัดมันก็มากัดตรงแขนโอ้ยหาเหลือบควาย
อืม
มีอยู่ตัวเดียวนะแถวนั้นน่ะ เอ้ยตบก็ไม่ได้ตบไม่ได้
อืม
มันบินหนีก่อนไว เหลือบควายเหมือนแมงวันตัวใหญ่ๆอ่ะตัวนิ้วก้อยเอง
อืม
หาอะไรไปพัดเวลาขี้ในป่า เออใบไม้ใบใหญ่ๆปกติ <laughs> ไม่เอาใบไม้ใบใหญ่ๆเอาไปด้วย พัด แมงแม่งมา
ขนาดใส่เสื้อมันกัดลูกเสื้อ
เหรอ
จี๊ดอ่ะชิบหายมันเอากูแล้วพี่
อะไรไม่ใส่โปโล
โอ้ ถอยยาวเลยพี่ถอยยาวแล้วเทคเลยปื๊ดเลย โอ้ยยางพี่โจไปได้เลย
เขาเป็นยางไอ้นะ
ยางดอกใหญ่กว่าเรา
ดอกมันหนาเหมือนรัดอะ
อ๋อ
ดอกเขาใหญ่กว่า
ดอกยางรัดอะ เดี๋ยวไปดูดิหน้าซื้อใส่
เออ
เป็นยางทางเรียบแต่ดอกมันกว้างมันมีช่วงกว้างอะ
ดอกเขาใหญ่กว่า
มันมีช่วงกว้างของดอกอะ
ใช่
ตามหลังกันมาเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีมือยาวๆพิเศษถ่ายรูปวิดีโอนะครับ
โอเคครับ
ใส่
ธรรมชาติเขาสมบูรณ์ เมืองไทยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้เป็นยาฆ่าหญ้าหรืออะไร ลงไปเถอะ มีแผลแล้วแผลเน่า เห็นว่ามันฉีดทั้งภูเขาอ่ะ
เออ
โอ้โหมันฉีดทั้งภูเขาเลยพี่เลยโอ้โหตอนนั้นไป30,000ทุ่ง เอ๊ะเขาฉีดอะไรวะโอ้โหถังน้ำเขียวปึ๊ดเลยยาฆ่าหญ้า
ไม่ยาก ตายหมดเลย
ฉีดยังระดับเพลิงเลย
อืม
เมืองไทยมันถึงเนี่ยคนเป็นมะเร็งกันเยอะไง
อืม
พี่เลิศผ่านไหมถ้าไม่ผ่านเดี๋ยว จะเอามีดไปตัด
ไม่แน่ใจ
ตรงนี้ต้องซัดเลยเทคเดียวไม่ผ่านคือจบวินเลย
อืม ส่งแล้วเนี่ยไม่ส่งไม่ขึ้น
ต้องส่งให้เขาไปก่อน
ยาวๆไปยาวๆหน่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตรงนี้ไม่ติดลงมาจอดได้เนาะ
อย่าเพิ่งนี่แหละพี่ว่าไม่ส่งไม่ขึ้น
ให้เขาไปก่อน
ข้างล่างมันเละแล้วพอแล้ว
แล้วก็พูดไปยาวๆแล้วก็
จริงถอยอีกหน่อยก็ได้มันจะได้มีระยะ
ถอยไหมถอยไหมถอยไหม
พอแล้ว
เดี๋ยวซัด2เทคเลย
แต่พี่ว่าจะไม่ขึ้นหรอ อืมถ้าเขาไม่ขึ้นเราก็อาจจะไม่ขึ้นนะนี่ งานเลย
ไม่แน่พี่ถ้าเทคอะมีโอกาสถ้าเทคยาวมีโอกาส
ยากมันดิ้นนี่แล้วนี่
โอ้
ดิ้นนี่แล้วเพราะตรงนี้มันเละไงถึงบอกนะ
ช้ำแล้ว หลายช้ำ
ไม่ได้แล้ว ไม่รู้ทำไม่ได้ดีที่ต้องวิน
เหมือนทุ่งใหญ่อะพอขึ้นตีนเนินแม่งเป็นเงี้ยนะเทคอะมีโอกาส
ถ้าตรงนี้เละ
เนี่ย
เวลา มันเก็บขี้เลียนไปแล้วล้อมันไม่มีเกาะนึกออก
อ๋อ
อืม
ยัดรูหมดแล้ว
ใช่
มันต้องใช้นี่ใช้แรงเฉื่อย
ยากแล้ว
สู้ไปก่อนขึ้นเทคไปแล้วขึ้นไปถึงตรงไหนก็วิ่งตรงนั้นเลยมันจะได้ใกล้
ถอยมาก่อนดิถอยมาก่อน ถอยก่อนถอยกับเทคยาวๆ เทคยาว
เทคสั้นไป
ไปไว้พ้น
ไป โอเคเขาขึ้นให้พ้นก่อน
อืม
พ้น
ขึ้นเนินนี้ต้องสู้นะครับโอเคครับซัดเลยครับ มาเลย โอ้โห โอ้โหบูเลยครับบูเลยครับ บูเลยครับบูเลยครับ โอ้ โอ้ยโอ้โหโอ้จะเล่นพี่ซะแล้วเนี่ย จะเล่นพี่ซะแล้วเนี่ยโอ้โห ตายเลย ไปเดินทางต่อ สนับสนุนการเดินทางโดย